จุบันเนี่ยประเทศจีนเนี่ยมีประชากรที่อายุ 60 ขึ้น หรือว่าประชากรผู้สูงอายุเนี่ยเกือบ 300 ล้านคนทั่วประเทศครับก็คือคิดเป็น 20%ของประชากรที่มีทั้งหมดของประเทศนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครมาเที่ยวประเทศจีนเนี่ยสิ่งที่อาจจะแปลกใหม่สำหรับใครหลายคนเนี่ยก็คือการมาเห็นผู้สูงอายุว่ายน้ำอยู่กลางแม่น้ำไห่เหอแบบนี้นะครับผมวอร์มใหญ่เลย ลุงคนนี้ แล้วทุกคนดูคุณลุงเขาว่ายดิครับไม่มีแว่นไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นครับสองคนเลยนะนอกจากว่ายน้ำแล้วก็มีมาพายเรืออย่างนี้ด้วยนะครับทุกคน ว่ายน้ำอยู่ก็มีแบบเรือท่องเที่ยวแล่นผ่านด้วยนะ อันตรายอยู่เนี่ยดูคุณลุงสองคนเขาว่ายอยู่แล้วเรือก็แล่นผ่านไปอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปถามลุงคนนี้ดีกว่านะ叔叔你好，请问一下，你们每天都过来游泳吗？
对。
那你一般每天多少个小时？
有的玩时间长，反正像我就一个小时了吧。
那咱们这边谁都可以来游泳吗？
啊，谁都可以，
还是谁都可以是吧？外国人也不例外，
啊，不例外。
不例外是吧？就比方说我想来的话，就可以来。